18 ขั้นตอนในการเพิ่ม performance หรือว่าเพิ่มประสิทธิภาพให้กับคอมพิวเตอร์ของเรา รับรอง Windows ใหม่ขึ้น เครื่องใช้งานเร็วขึ้น ไหลลื่นมากยิ่งขึ้น ใช้งานคล่องแคล่วมากยิ่งขึ้น ใช้งานได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้น 80% เดี๋ยวไปชมในคลิปกันครับว่า 18 ขั้นตอนนี้ทำยังไงบ้าง สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ Team Life Channel อีกเช่นเคยนะครับผมช่องนี้นำ trick การใช้งานคอมพิวเตอร์แล้วก็โปรแกรมพื้นฐานข่าวสารทางด้านไอทีต่างๆเนี่ยมาแนะนำให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันในทุกสัปดาห์นะครับก่อนไปรับชมคลิปวันนี้นะผมก็ขอฝาก2ช่องทางในการรับชมวิดีโอเนาะก็คือทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook นะครับผมเพื่อนๆสะดวกแบบไหนก็สามารถไปรับชมกันได้นะครับเรามาพูดถึง trick วันนี้ก็นะผม trick วันนี้ก็จะเป็น trick ของ Windows 10 เนาะหรือว่าระบบปฏิบัติการที่เราใช้ในการทำงานหรือว่าอาจจะเป็นเล่นเกมอะไรผมเพื่อนๆเคยเจอปัญหานี้ครับผมเชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนคงเคยเจอปัญหานี้เนาะแบบเราซื้อคอมมาประมาณใช้งานมาประมาณปีหนึ่ง2ปีเนี่ยเราจะรู้สึกแล้วว่าคอมมันเริ่มอืดเริ่มช้านะผมสำหรับคนที่ใช้ฮาร์ดดิสก์ที่แบบเป็นจานหมุนอยู่เนาะมันจะรู้สึกเลยว่าทำไมคอมเราช้าจังวะช้าแบบคือสเปคเราก็ดีนะแต่ว่าทำไมการทำงานเนี่ยทำไมมันถึงช้าจังทั้งที่สเปคคอมมันยังสูงอยู่หรือว่าใครก็ตามนะผมที่ใช้หน่วยความจำแบบ SSD นะผมอาจจะรู้สึกว่าทั้งที่มันเป็น SSD แต่ว่าทำไมมันถึงทำงานช้าจังนะผมวันนี้ผมก็เลยจะมีวิธีในการ 18 ขั้นตอนเป็น 18 ขั้นตอนในการ clean คอมพิวเตอร์ clean ทำความสะอาดคอมพิวเตอร์เนี่ยทำให้คอมพิวเตอร์เนี่ยของเราเนี่ยทำงานได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะผมรับรองรวดเร็วมากยิ่งขึ้นถึง 80% เลยนะผมโอเคเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปเนาะเดี๋ยวผมจะเริ่มเลยแล้วกันนะอันดับแรกนะผมขั้นตอนแรกผม delete data delete data คืออะไร สมมติ คอมพิวเตอร์ของเราเนี่ย เข้าไปใน DPC นะผม DPC แล้วก็เข้าไปใน Drive C จะมีคำว่า user ครับผม บางคนเนี่ยคอมพิวเตอร์เครื่องนี้เคยล็อกอินมาหลาย user อย่างผมเนี่ยมี user เนี่ยแค่ล็อก user เดียวก็คือทีมนะผมก็คือเครื่องของผมนี่แหละแต่บางคนเนี่ยยกตัวอย่างแล้วกันผมเป็น IT เนาะผมเป็น IT มีพนักงานอยู่ในบริษัทองค์กรหนึ่งเครื่องหนึ่งเนี่ยก็จะใช้งานคนหนึ่งใช่ไหมผมแต่ว่าสมมตินาย A ทำงานได้รับคอมพิวเตอร์มาให้นาย A เนี่ย create profile เข้าไปในเครื่องนั้นปุ๊บพอนาย A ออกเนี่ยปุ๊บคนต่อมาก็จะมาใช้ต่อซึ่งโปรไฟล์เนี่ยมันก็จะขึ้นเป็นนาย A แล้วก็นาย B เราก็สังเกตดูนะครับว่าใน C ของเราเนี่ยตรง user เนี่ยมีโปรไฟล์ใครที่ไม่ได้ใช้งานหรือเปล่าเรารู้แล้วนะว่าโปรไฟล์ที่เราใช้งานเนี่ยคือเราตั้งชื่อว่าทีมเนาะเพื่อนอาจจะตั้งชื่อว่าอะไรก็แล้วแต่แหละแต่ว่าโปรไฟล์อื่นเนี่ยเราไม่คุ้นเราก็ไปลบออกซะก็เหลือไว้แค่โปรไฟล์ที่มีชื่อว่าทีมนะผมอันนี้เป็นขั้นตอนแรกนะก็กดคลิกเข้าไปแล้วก็ลบได้เลยนะผมก็ delete ได้เลยอย่าไปลบโปรไฟล์ตัวเองนะผมลบโปรไฟล์คนอื่นนะผมโอเคอันดับแรกสมมติขั้นตอนแรกผ่านไปแล้วปุ๊บขั้นตอนแรกผ่านไปแล้วปุ๊บ แล้วก็มาติ๊กเขียวตรงนี้ ติ๊กเขียวตรงนี้แล้วก็กด ให้มันเขียวว่าขั้นตอนนี้เราทำแล้วทำเสร็จแล้วปุ๊บต่อมาเราจะมาอัปเดต Windows นะผมขั้นตอนนี้อัปเดต Windows มาที่ Start เมนูตรงนี้ครับ คลิกที่ตั้งค่าครับ Setting ครับผม จะมีคำว่า Update and Security นะครับผมตรงนี้ เนี่ยเพื่อนเพื่อนสังเกตว่าให้เพื่อนเนี่ยกดเช็คอัปเดตไปจนสุดนะผมจนสุดก็คือมันจะขึ้นสีเขียว ถ้ามันขึ้นสีเขียวเนี่ยแสดงว่ามันสุดแล้ว หรือว่าถ้าของเพื่อนยังไม่ขึ้นเนี่ยก็กดเช็คไปเรื่อยครับเช็คไปเรื่อยจนกว่ามันจะขึ้นสีเขียวนะผมหรือว่าเรากดเช็คไปเนี่ยแล้วมันอัปเดตอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วมันบังคับให้เรา restart พอ restart ขึ้นมาเนี่ยเราก็กดเช็คเช็คไปอีกจนกว่ามันจะไม่มี patch ให้อัปเดตแล้วนะผมนั่นแสดงว่า Windows ของเราเนี่ยเป็นเวอร์ชันล่าสุดแล้ว ซึ่งข้อดีของการที่ Windows เป็นเวอร์ชันล่าสุดเนี่ยก็คือการใช้งานเนี่ยจะเสถียรมากยิ่งขึ้นกว่า Windows ก่อนหน้าเนาะเพราะว่ามันจะอัป patch ไปเรื่อยๆก็คือมีการอัปเดตไปเรื่อยเนี่ยมีอย่างผม มีอัปเดตของMicrosoft Defender Antivirus ก็คือ Antivirus ของ Windows เนี่ยมันจะอัปเดตตลอดนะผมมันจะอัปเดตตลอดเนี่ย Windows Defender ตรงเนี้ยมันจะอัปเดตตลอดก็คืออัปเดตทุกๆวันนะผมเพื่อเป็น security เป็นด่านป้องกันในการโจมตีของไวรัสต่างๆนะผม อันนี้ก็เป็นตัวโปรแกรมอีกโปรแกรมหนึ่งเนาะที่ใช้งานป้องกันแอนตี้ไวรัสใน Windows 10นะผมสมมติพอของเราเนี่ยกดเช็คอัปเดตไปจนเขียวแล้วเนี่ย อันนี้ย้ำนะครับว่าต้องทำให้มันเขียวก่อนถึงจะทำขั้นตอนต่อไปได้ กดปิดไปครับผมมันเขียวแล้วเนาะเราก็มากด สีเขียวตรงนี้ว่าเราทำแล้วนะผมว่าเราทำแล้ว อันนี้ไอ้กดเช็คอัปเดตเมื่อกี้มันเช็คอัปเดตเสร็จปุ๊บบาง patch อ่ะมันจะบังคับให้เรา restart เครื่องนะเราก็ต้อง restart เครื่องตามมันแล้วก็ปล่อยมันมาอย่างนั้น แล้วก็พอ restart เครื่องกลับมาเนี่ยเราก็มาติ๊กกดเช็คอัปเดตอีกกดเช็คอัปเดตอีกกดเช็คอัปเดตให้มันเขียวจนแบบไม่มีอะไรจะอัปเดตแล้วนะผมนั่นคือ Windows ของเราจะเป็นเวอร์ชันล่าสุดแล้วเนาะพอทำขั้นตอน Windows ขั้นตอนที่ 2 เสร็จแล้วเนาะก็คือ Windows Update เนาะเสร็จแล้วปุ๊บเราจะมา uninstall โปรแกรม หรือว่าเราจะ uninstall โปรแกรมเนี่ยระหว่าง Windows มันอัปเดตอยู่ก็ได้นะผมสมมติ patch ประมาณ 3-4 กิกเนาะมันก็ดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งอยู่ ในระหว่างนั้นเนี่ยเราอาจจะมาถอนโปรแกรมที่ไม่จำเป็นก็ได้นะผมซึ่งโปรแกรมไม่จำเป็นเนี่ยมันก็มีหลากหลายโปรแกรมเนาะ อย่าง Antivirus เนี่ยบางคนใช้ โปรแกรมเขาเรียกอะไรโปรแกรม Advanced เนาะ Advanced ก็คือโปรแกรมสีส้มๆเป็นรูป <coughs> เหมือนปลาดาวอ่ะผมไม่แนะนำให้ใช้เนาะเพราะว่า Windows 10 เนี่ยจะมีโปรแกรม Microsoft จะมี Windows Security อยู่ก็คือตัวนี้ใช้ในการป้องกันไวรัสได้ดีกว่าด้วยซ้ำนะครับผมไม่จำเป็นต้องลงหลาย ๆ ตัวให้มันกินแรมกินทรัพยากรของเครื่องนะผมเพื่อนก็ดูนะครับว่าโปรแกรมไหนที่เราไม่จำเป็นเนี่ยเราก็ถอนออกซะก็เหลือไว้เฉพาะโปรแกรมที่มันจำเป็นจริง ๆ นะผมอย่างพวกโปรแกรมเล่นวิดีโอต่างๆ โปรแกรมแต่งภาพอะไรต่างๆเนี่ยอันนั้นน่ะ Windows 10 เนี่ยมันมีมาอยู่แล้วนะผมเราไม่จำเป็นต้อง ลงเพิ่มเติมให้มันหนักเครื่องกินทรัพยากรเนาะก็ดูนะครับว่าโปรแกรมไหนไม่จำเป็นก็คือไม่ใช้จริง ๆ หรือว่าไม่คุ้นจริงๆอยู่ในเครื่องนะผมหรือใครไม่ชัวร์เนี่ยก็ทักมาถามในเพจได้นะว่า พี่โปรแกรมเนี้ยเราจำเป็นต้องลบไหมหรือว่าเราจำเป็นต้องเก็บไว้ในเครื่องไหมอันนี้เพื่อนๆก็ลองไปรีวิวดูนะว่า มีโปรแกรมอะไรบ้างที่เพื่อนๆไม่ใช้ก็แต่มันคลิกแล้วก็ถอนออกได้เลยนะผมผมลืมบอกนะว่าวิธีการเข้า ดูโปรแกรมเนี่ยทำยังไงก็เข้าไปใน พิมพ์ช่องค้นหานะผมว่า Control Panel เนาะแล้วก็กด Enter ตรงนี้ปึ๊บแล้วก็เข้า Uninstall ตรงนี้ มันก็จะขึ้นโปรแกรมทั้งหมดที่อยู่ในเครื่องเราขึ้นมา อันไหนเราเห็นว่าไม่จำเป็นเนี่ยเราก็ถอนออกไปซะนะครับผมโอเคสมมติเราถอนออกไปเรียบร้อยแล้วปุ๊บทำขั้นตอนพวกนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วปุ๊บ3ขั้นตอนปุ๊บมาที่ขั้นตอนถัดไปครับผม Disk Clean Up ขั้นตอนที่ 4 เนี่ย Disk Clean Up เนี่ยก็คือผมแนะนำนะครับว่าขั้นตอนที่ 2 ต้องเสร็จก่อนนะ 2 3 ต้องเสร็จก่อนถึงจะมาทำขั้นตอนที่ 4 ได้ก็คือกดเช็คอัปเดตให้มันเขียวแล้วก็ถอนโปรแกรมให้มันหมดถึงจะมาทำขั้นตอนที่ 4 ได้นะผมโอเคขั้นตอนที่ 4 ก็คือ Disk Clean Up ก็คือ Disk Clean Up เนี่ยมันจะไปลบไฟล์ขยะต่างๆ ที่อยู่ในเครื่องเราเนาะ เรามาที่ครับ เรามาที่ Windows Explorer เนาะ ก็มา This PC ปกติเนี่ยเราจะเห็นไดรฟ์2ไดรฟ์ก็คือไดรฟ์ C แล้วก็ไดรฟ์ D เรามาคลิกขวาที่ไดรฟ์ C ครับผมเลือก property เลือก property แล้วเนาะแล้วจะมีคำว่า disk clean up ตรงนี้ครับ disk clean up ตรงนี้กดเข้าไปครั้งหนึ่งครับผมมันจะวิเคราะห์นะครับว่าไฟล์ของเราเนี่ยมีอะไรที่ไม่ได้ใช้งานบ้าง แล้วก็ติ๊กถูกทุกช่องนะผมติ๊กถูกทุกช่องแล้วกด clean up system file กดเข้าไปครั้งหนึ่งมันก็จะวิเคราะห์อีกว่าจะมีไฟล์ขยะอะไรที่เราไม่ได้ใช้งานบ้าง ซึ่งเป็นขยะ ซึ่งขยะพวกนี้ก็จะมาจากการสมมติเราเช็คอัปเดต Windows ปุ๊บมันก็จะเป็นแบบมันดาวน์โหลดมาแต่มันติดตั้งไปแล้ว แต่มันก็ยังเหลือไฟล์ที่มันดาวน์โหลดอยู่ อันนั้นก็จะนับรวมว่าเป็นขยะนะผมหรือว่า โปรแกรมที่เราถอนออกไปแล้วเนี่ยแต่มันถอนไม่หมด อันนั้นก็จะนับเป็นขยะเหมือนกัน มันก็จะมารวมอยู่ใน list นี้ก็คือ มันจะไปประมวลว่า ขยะของเราเนี่ยมีอะไรบ้างเนี่ยอย่างของผมเนี่ยเพิ่งอัปเดตการ์ดจอไปเมื่อกี้พออัปเดตเสร็จปุ๊บพอดาวน์โหลดเสร็จปุ๊บมันก็จะเหลือไฟล์ขยะตรงนี้ก็คือไฟล์ดาวน์โหลด แต่มันก็คือมันไม่ได้จำเป็นต้องใช้งานแล้วมันก็เลยนับมารวมอยู่ใน 1.2 กิกนี้นะผมเราก็ติ๊กถูกทุกช่องนะผมติ๊กถูกทุกช่องเนี่ย แล้วก็กดโอเคไป แล้วก็กด delete <coughs> ขอไปครับเราต้องกด delete ไปนะผมก็รอมันสักพักหนึ่งเนาะมันกำลังจะประมวลผลนะผมรอมันประมาณถ้าคอมใครเป็น SSD เนี่ยก็จะไม่เกิน 1 นาทีเนาะมันก็จะขึ้นอันนี้ดาวน์โหลดขึ้นมาถ้าใครเป็น SSD แล้วหรือว่าถ้าใครเป็นฮาร์ดดิสก์จานหมุนธรรมดาเนี่ยอันนี้ขั้นตอนนี้ก็จะนานหน่อย พอมันลบเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะหายไปเองโดยอัตโนมัติเลยนะผม เราก็มาดูขั้นตอนต่อไปเราก็ติ๊กเขียวไว้ว่าเออขั้นตอนนี้เราทำแล้ว ต่อไป delete temp delete temp เรากด Windows R ครับ Windows บวก R ปึ๊บ แล้วพิมพ์คำว่า %temp กดเปอร์เซ็นต์อีกรอบหนึ่งกด enter ครับ อันเนี้ยก็จะเป็นไฟล์ขยะเหมือนกันนะผม ซึ่งถ้ามันใช้ disk clean up เนี่ยมันจะไม่ครอบคลุมทั้งหมดเนาะก็คือเราจะต้องมาตามลบพวกนี้อีก แล้วก็กด Ctrl A ทั้งหมดเลย แล้วกด delete shift delete นะผมกด shift delete เนาะคือให้มันลบไปแบบไม่ต้องไปอยู่ในถังขยะนะครับผมกด shift delete ไปปุ๊บ แล้วตอบ yes ไป ตอบ yes ไปแล้วกด skip ไป ลบเท่าที่ลบได้นะผมมันจะเหลือประมาณนี้เราก็กดปิดไป เราก็มาติ๊กถูกว่า เราทำไปแล้วขั้นตอนไป delete perfect ครับผม เข้าไปที่ drive C ครับ เข้าไปที่ drive C เข้าไปที่ Windows Windows ก็คือ แล้วก็เลื่อนลงมาหาคำว่า prefetch prefetch ตรงนี้นะผม prefetch ตรงนี้แล้วเมื่อกี้เข้าไป แล้วกด continue ไปครับผมเราจะเห็นไฟล์ต่างๆอย่างนี้นะผมไฟล์ต่างๆอย่างนี้เนี่ยก็คือไฟล์ที่มันแบบเราใช้งานแล้วมัน error นะผมหรือว่าเปิดโปรแกรมอะไรแล้วมัน error เนี่ยมันก็จะมาเก็บ log อยู่นี้นี่แหละแล้วก็เข้ามาลบในนี้นะผมซึ่งไฟล์นี้เนี่ยมันเป็นไฟล์ขยะซึ่งทำให้หนักเครื่องเหมือนกันเนาะแล้วก็คลิกCtrl A กด Shift Delete หรือว่ากดคลิกขวาแล้วก็ delete ไปก็ได้นะผมซึ่งประมาณ 223 item กด yes ไปแล้วกดโอเค enter แล้วก็ลบเท่าที่ลบได้เนาะกด skip ไป พอลบเสร็จแล้วปุ๊บก็มาติ๊ก สีเขียวเหมือนเดิม สีเขียวเหมือนเดิมต่อไป delete software distribute นะครับผม delete software distribute distribute นี่คืออะไรเข้าไปใน drive C ครับเหมือนเดิมเลือก Windows เหมือนเดิมเลื่อนลงมาล่างสุด ไม่ใช่ล่างสุดเกือบเกือบล่างสุดนะครับผมจะเป็นล่างสุดของโฟลเดอร์เนาะจะเห็นคำว่า software distribution นะครับผมกดเข้าไป อันนี้ก็จะเป็นไฟล์ในการที่มันดึงสมมติเรากดเช็คอัปเดต Windows เนี่ยมันก็จะมาโหลดอยู่ในนี้นะครับผมซึ่งมันจะไม่ได้ลบไปนะครับผมเราต้องเข้าตามมาลบอีกทีนะผมแล้วก็เข้ามาในนี้แล้วก็ปุ๊บกด Ctrl A แล้วกด Shift Delete ได้เลย ย้ำนะครับว่าขั้นตอนที่จะทำต่างๆเนี่ยแล้วให้ทำตามขั้นตอนตาม Excel ผมก็คือทำมาทีละขั้นตอนนะผมมันจะได้ไฟล์มันจะได้การทำงานเนี่ยการ clean เนี่ยมันจะได้มีประสิทธิภาพนะผมก็อันนี้ทำแล้วเนาะแล้วก็กดเขียวไป ต่อไป High Performance Battery High Performance Battery เนี่ยจะใช้ได้กับโน้ตบุ๊กนะครับผมซึ่งของผมเนี่ยเป็นโน้ตบุ๊กอยู่แล้วเนาะสำหรับใครที่ใช้ PC ก็ไม่จำเป็นต้องใช้ก็ได้นะผมเราจะเห็นรูปแบตเตอรี่อยู่มุมขวามือนะผมมุมขวามือเนาะถ้าใครไม่เห็นเนี่ยมันอาจจะอยู่ซ่อนอยู่ตรงนี้นะผมก็สามารถดูได้ คลิกขวาที่รูปแบตเตอรี่ครับเลือก power option เลือก power option แล้วปุ๊บเพื่อนๆเนี่ยของเพื่อนเนี่ยบางคนจะไม่มีคำว่า high ตรงนี้นะผมถ้าใครไม่มีคำว่า high เนี่ยแนะนำให้ create power plan นะครับผม create power plan ปุ๊บจะมีให้เลือก high performance ตรงนี้นะผมเราก็เลือก high performance แล้วก็ตั้งชื่อว่าอะไรก็ได้นะผมอาจจะเป็น high นั่นแหละหรือว่าอย่างผมตั้งเป็นทีมแล้วกันนะ ทีมตัวเนี้ย ซึ่งไอ้ high performance ตรงเนี้ยมันจะไปดึงประสิทธิภาพในการใช้แบตเตอรี่ออกมาให้มากที่สุดนะผมแบตอาจจะหมดเร็วแหละแต่ว่าประสิทธิภาพในการเล่นเกมหรือว่าทำงานเนี่ยอาจจะทำได้ดีกว่าที่มันเป็น balance นะผม balance ก็คือมันจะ เขาเรียกอะไรมันจะใช้งานแบตให้น้อยที่สุดซึ่งการใช้งานแบตที่น้อยที่สุดเนี่ยมันจะไปกระทบกับการสมมติเราเล่นเกมเนี่ยมันก็จะไปกระทบกับการเล่นเกมซะส่วนหนึ่งนะผมก็แนะนำให้ create plan แล้วก็สร้างเป็น high performance มากกว่านะครับตอนนี้เสร็จแล้วเนาะแล้วก็มาคลิกแล้วก็ติ๊กเขียวเหมือนเดิม <coughs> ต่อไป close notification ก็คือเพื่อนๆจะเห็นไหมครับผมมุมขวาเนี่ยมันจะมีอะไรแจ้งเตือนขึ้นมาเยอะแยะไปหมดเลยนะผมเนี่ย สมมติ ผมแคปภาพก็เลยอะแคปภาพ ปุ๊บแล้วมันจะเตือนขึ้นมาตรงนี้ขวามือเนี่ยตึ้งมันจะเตือนขึ้นมาตรงเนี้ยมันก็จะทำให้เครื่องช้าเหมือนกันเนาะถ้าใครไม่จำเป็นต้องใช้เนี่ยผมก็แนะนำให้ปิดไปนะผมซึ่งการปิดเนี่ยก็คือเข้าไปตรงนี้แล้วก็มันจะมีคำว่าmanage อยู่มุมขวาบนตรงนี้นะผม manage อยู่มุมขวาบนตรงเนี้ยมันจะเขียนว่า Manage Notification นะผมอยู่มุมขวาบนตรงนี้นะ แล้วก็คลิกไปเข้ามาหน้านี้ปุ๊บ แล้วก็กดปิดไปนะผม กดปิดไป หรือว่าใครไม่อยากปิดหมดเนี่ยก็สามารถเปิดก่อนแล้วก็เข้ามาเลือกนะผมว่าเราจะปิดโปรแกรมอะไรบ้าง อย่างของผมเนี่ยผมไม่จำเป็นต้องใช้นะผมก็ปิดไปหมดเลยนะผมพอเราทำเสร็จแล้วปุ๊บเราก็มาคลิกเขียวเหมือนเดิมเพราะว่าเราทำแล้วนะผม ต่อไปเป็น close color นะผมเพื่อนๆสังเกตว่าไอ้ตรงเขียวๆสีๆพวกเนี้ยมันจะเป็นเขาเรียกอะไรเป็นกราฟิกต่างๆ ที่มันอยู่ใน Windows เนาะถ้าเราเปิดไปเนี่ยมันจะไปดึงทรัพยากรของเราเนี่ยมาใช้งานมากขึ้นนะผมแล้วก็ปิดไปเนาะแล้วก็ มาที่ setting เหมือนเดิมครับเมนู start เมนูแล้วก็เลือก setting เลือก setting ถ้าใครตามคลิปไม่ทันเนี่ยก็สามารถกดหยุดแล้วก็ดูตามได้นะผม เลือก setting นะแล้วก็เลือกนี่ครับผม personalization แล้วก็เลือกโหมด color ครับ เลือกโหมด color เลื่อนลงมาข้างล่างไม่ใช่ข้างล่างตรงนี้เลยเนี่ย transparency effect เนี่ยเราก็กดปิดไปปุ๊บ สังเกตว่าตรงนี้มันจะเป็นสีดำมันจะไม่เป็นสีฟ้าแล้วผมมันจะไม่เป็นสีใสๆแล้วก็ปิดไปเราปิดเอฟเฟกต์ไม่ให้มันใช้งานเนาะ เครื่องเราจะได้ทำงานได้เร็วขึ้นนะผมสำหรับใครที่อยากเปิดก็เปิดได้นะแต่ว่าใครที่เครื่องช้าจริงๆเนี่ยแนะนำให้ปิดดีกว่านะผม ทำแล้วเนาะแล้วก็กดติ๊กไปเขียวไป ต่อมาเป็น set time clean hard disk นะผม เราเข้าไปที่เมนู start เหมือนเดิมเข้าไปที่ตั้งค่า ตั้งค่าแล้วก็เลือกSystem ตรงนี้ แล้วก็เลื่อนหาคำว่า storage นะผม storage เนาะ ได้ storage แล้วเนาะทีเนี้ยตรงเนี้ยผมมันจะมีคำว่า มันจะมี storage ข้างบน แล้วก็มี ให้มันสมมติของเพื่อนปิดอยู่เนี่ยให้เพื่อนมาเปิดนะผมเปิดให้มัน on แล้วเข้าไป config storage sense run is now นะผม ผมแนะนำตั้งให้เป็น สำหรับใครที่ใช้งานคอมพิวเตอร์ทุกวันเนาะ นานๆใช้ทีเนี่ยของผมอย่างผมนานๆใช้ทีผมอาทิตย์หนึ่งใช้ทีเนาะผมก็ เลือกให้มัน clean ประมาณ 14 วันให้มันล้างไฟล์ขยะ 14 วันต่อ ก็คือพอถึงรอบ 14 วันเนี่ยมันก็จะล้างไฟล์ขยะอัตโนมัติเลยเนาะบางคนเนี่ยอาจจะตั้งเป็นใช้งานทุกวันอาจจะตั้งเป็น1 day ก็คือให้มัน delete ไฟล์อัตโนมัติเลยไฟล์ขยะมันจะได้ไม่สะสมเนาะมันก็จะ delete ให้อัตโนมัติ เครื่องเราเนี่ยมันก็จะทำงานเร็วตลอดเวลานะผมแล้วก็ไอ้ตรงเนี้ย delete ไฟล์ดาวน์โหลดก็คือไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมาเนี่ยเราจะให้มัน clean ทุกๆกี่วัน เราจะให้มัน clean ทุกๆ 1 วัน 14 วันก็แล้วแต่นะผมอันนี้แล้วแต่การใช้งานเนาะอันนี้อย่าลืมติ๊กถูกนะผมอย่าลืมติ๊กถูกเนาะ กดกลับไปเนี่ยครับผมแล้วก็เปิดตรงนี้เนาะขั้นตอนนี้เสร็จไปแล้วแล้วก็ ติ๊กเขียวเหมือนเดิม ติ๊กเขียวเหมือนเดิม ต่อไป clean registry นะผม clean registry clean registry เนี่ยไม่สามารถทำได้ใน Windows นะ ซึ่งโปรแกรมที่ผมจะใช้เนี่ยเป็นโปรแกรม CCleaner นะผม CCleaner เนาะเนี่ย CCleaner พิมพ์เข้าไป แล้วก็ดาวน์โหลดมา เว็บเข้าไม่ได้นะผมเว็บเข้าไม่ได้ โอ้โหเว็บเข้าไม่ได้แล้วผม เดี๋ยวผมดูก่อนว่าเครื่องผมมีป่ะเครื่องผมมีนะผมเข้าไปโหลดเพื่อนๆถ้าเครื่องใครไม่มีก็เข้าไปโหลดนะผมก็เข้าไปโหลดในเว็บ CCleaner นะหรือว่าพิมพ์ CCleaner ตามนี้เลยผม CCleaner ตามนี้เนาะ แล้วเราก็มาเลือกตรง registry ตรงนี้ผม registry หรือว่าผมไม่แน่ใจว่าอ่านว่าอะไรนะ registry นี่แหละ registry นี่แหละ กดเข้าไปตรง registry เมนูตรงนี้ แล้วก็เลือก scan for issues ก็คือมันจะไปหาไฟล์การทำงาน Windows ที่มีผิดปกตินั่นแหละ แล้วจะมาประมวลผลว่ามีอะไรบ้าง แล้วมันจะทำการลบไปนะผม เราก็มันสแกนเสร็จแล้วเนาะมันจะขึ้นถึง100ปุ๊บแล้วก็กด fix selected แล้วกด no ครับ มันถามว่าเราต้องการเซฟหรือเปล่า เรากด no ไปแล้วกด fix all select issues ครับผมตรงเนี้ยปัญหาเนี่ยมันก็จะหายไป แล้วก็สแกนอีกรอบหนึ่งว่าจะมีปัญหาอีกหรือเปล่า ปัญหามันก็จะทยอยน้อยลงน้อยลงนะผมพอถึง 100%เนี่ยเห็นไหมมันเหลือนิดเดียวแล้ว แล้วก็ fix issues เหมือนเดิม กด no ไป fix all ตอนนี้หายไปแล้วเนาะก็กดปิดไป ตอนนี้เว็บของ CCleaner น่าจะล่มนะครับผม เพื่อนๆลองไปเข้าดูเนาะต่อไปเข้าเป็น เราติ๊กเขียวแล้วเนาะเราเสร็จแล้วก็ติ๊กเขียวต่อไปเป็นการซ่อมไฟล์ Windows ที่เสียหายนะผมบางครั้งเนี่ยการทำงานช้าของ Windows เนี่ยก็เป็นการทำงานผิดพลาดของตัวไฟล์ Windows เนาะที่มีการขาดหายไปหรือว่ามันเสียไฟล์มันเสียหายไปนะผมเราก็จะมาซ่อมมันเนาะเราก็เข้าตรง PowerShell ครับผม อันนี้ผมจะแบ่งครึ่งไปเนาะคำสั่งมันอยู่ตรงนี้นะผมคำสั่งอยู่ตรงนี้หลังแอดมินนี้นะผม เราก็พิมพ์คำว่า PowerShell PowerShell ตรงนี้ Power ก็ได้ Power แล้วก็มาตรง Windows PowerShell นะผมคลิกขวาแล้วก็ Run as Administrator ครับ คลิกไป มันจะขึ้นหน้าต่างนี้ขึ้นมาเนาะเพื่อนๆก็มาก๊อปคำสั่งนี้ไปครับผม ก๊อปคำสั่งนี้เดี๋ยวผมจะแปะคำสั่งนี้ไว้ด้านล่างนะผมแปะคำสั่งนี้ไว้ด้านล่าง หรือว่าใครอยากได้ไฟล์เนี้ยก็ทักมาถามในเพจได้นะผมเดี๋ยวผมจะส่งไฟล์ให้เนาะ ก๊อปคำสั่งถึงนี่พอนะผมก๊อปคำสั่งถึงนี่พอ อันนี้จะเป็นคำสั่งที่2นะผมไอ้ scan now เนี่ยจะเป็นคำสั่งที่2เนาะแล้วก็คำสั่งถึงนี่พอกดไป กด copy แล้วก็กด คลิกขวาวางถึงนี่แล้วก็กด enter ครับผม รอมันประมวลผลนะผมรอมันประมวลผลเนาะ เนี่ยมันก็จะคำนวณประมาณ 5% 6% จนถึง 100% นะผมอันนี้เพื่อนๆก็รอเนาะรอจนถึง 100% นะครับพอถึง 100% เนี่ยผมมันก็จะขึ้นให้พิมพ์บรรทัดถัดไปนะผมมันแสดงว่าขั้นตอนนี้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมเราก็มาที่ Excel เหมือนเดิมเรามาก๊อปคำสั่งนี้ต่อไป sfc /scan now ก๊อปไปแล้วก็กด วางตรงนี้กด enter ครับผมปึ๊บ มันก็จะทำการคำนวณเหมือนเดิมแล้วผมก็จะรันตั้งแต่ 1% จนถึง 100% นะผมถ้าใครใช้ SSD เนี่ยก็จะเร็วกว่าชาวบ้านเขาหน่อยนะครับพอมันคำนวณเสร็จนะผมมันก็จะขึ้นคำว่า verification 100% complete แล้วก็ขึ้นข้อความตรงนี้นะผมแล้วก็จะมี ช่องว่างในการพิมพ์คำสั่งต่อไปนะผมอันนี้เสร็จไปแล้วนะผม2ขั้นตอนนี้เนาะเราก็กดปิดไปเนาะแล้วก็มาติ๊กเขียวตรงนี้ ผมลืมบอกนะ ขั้นตอนตรงเนี้ยถ้าใครใช้เป็นฮาร์ดดิสก์จานหมุนธรรมดาเนี่ยจะนานมากนะผมจะนานมาก ถ้าใครใช้ SSD เนี่ยก็จะเร็วพอสมควรนะผมประมาณ 5 นาทีประมาณ 5 นาทีได้ ถ้าใครใช้จมูกเนี่ยอาจจะประมาณครึ่งชั่วโมงก็ได้นะผมผมลืมบอกนะขั้นตอนที่ 1 delete data เนี่ยถ้าเพื่อนๆเนี่ยมีไฟล์ไหนที่ไม่ได้ใช้งานเนี่ยได้ไม่ว่าจะเป็นได C ได D เนี่ยถ้าไม่ได้ใช้งานเนี่ยก็ลบไปให้หมดเลยนะผมก็คลิกกด Shift delete แล้วก็ลบให้มันหายไปเลยนะผม มันจะได้ไม่หนักเครื่องเนาะบางทีเนี่ยฮาร์ดดิสก์เราอาจใกล้จะเต็มมันก็เลยเป็นสาเหตุของการทำงานช้าของ Windows นะครับผมพอเราทำขั้นตอนนี้เสร็จไปแล้วเนาะเราก็มาที่ขั้นตอนต่อไป Security and Maintenance นะผม Maintenance ก็คือการบำรุงรักษานั่นเอง เราก็มาที่เหมือนเดิมครับผม Control Panel เหมือนเดิม CON CON Control Panel กดเข้าไป Enter ไปถ้าของเพื่อนไม่เป็นแบบนี้นะผมเราก็มาที่ Category เนาะสมมติเพื่อนเป็นแบบนี้ เราก็มาที่ Category แล้วก็เลือกเป็น Category แล้วก็เลือกเป็น System and Security ครับผมSystem and Security แล้วก็เลือกอันแรกเหมือนเดิมครับ System and Maintenance เลือกเข้าไป แล้วก็แตะคำว่า Maintenance ออกมา ก็คือการบำรุงรักษาเนาะกดคำว่า Start Maintenance ตรงนี้ครับผมปึ๊บ กดแล้วปุ๊บเปิดแล้วปุ๊บก็ปล่อยให้มันทำงานไปเนาะมันก็จะไปบำรุงรักษาอะไรของเราเนี่ยเครื่องของเราเนี่ยให้ใช้งานได้ดีมากยิ่งขึ้นนะผมก็ ถ้ามันขึ้นเนี่ยมันก็จะเป็น Stop and Maintenance นะผมแล้วก็กดปิดไป แสดงว่าเราทำแล้วกดเข้าไปแล้วก็นี่ เขียวไป ต่อไปเช็คฮาร์ดดิสก์ครับเช็คฮาร์ดดิสก์เรามาที่ได C ครับผมได C เนาะคลิกขวาที่ได C เลือก Property แล้วก็เลือกเป็น Tool ตรงนี้แท็บ Tool ตรงนี้เนาะจาก General เลือกเป็น Tool ตรงนี้นะผมกดเช็คฮาร์ดดิสก์ตรงนี้ครับปึ๊บ scan drive มันก็จะไปเช็คนะว่าฮาร์ดดิสก์ของเรามีการทำงานผิดปกติหรือเปล่า หรือมีอะไรที่มัน error หรือเปล่า ถ้าใครใช้เป็น SSD ก็จะสแกนได้ไวหน่อยนะ ถ้าใครเป็นใช้เป็นฮาร์ดดิสก์เนี่ยก็อาจจะสแกนประมาณ เกือบ 10 นาทีเลยนะผม ถ้าใครใช้ดีก็ประมาณไม่เกิน 5 นาทีเนี่ย เสร็จแล้วไม่เกิน 1 นาทีเลย เสร็จแล้วมันก็จะขึ้น Windows Successfully Scan Drive No Error ก็คือไม่มี error สำหรับฮาร์ดดิสก์เราเนาะก็คือฮาร์ดดิสก์ของเราเนี่ยใช้งานได้ปกตินะผมไม่มีอะไร error เนาะ เสร็จตรงนี้แล้วปุ๊บ <coughs> ก็มานี่ต่อมาติ๊กถูกก่อน ติ๊กถูก อย่าเพิ่งปิดตรงนี้นะผมลืมอย่าเพิ่งปิดตรงนี้เนาะแล้วก็มาเลือก Optimize ต่อครับ Optimize ต่อOptimize ต่อ อันนี้ของผมโทษทีนะ ผมจะเป็น SSD นะผมมันก็เลยจะไม่ให้ Analyze นะผมไม่ให้ Analyze เนาะของเพื่อนเนี่ยถ้าขึ้นแบบนี้ก็อันนี้ไปเลยนะผมก็ สมมติผมจะสแกนได้ดีก่อนเนาะเพราะว่าได้ดีมันสแกนได้เร็วกว่านะผมกดที่ได้ดีครับผมเลือก Optimize ตรงนี้ปุ๊บ มันก็ทำการสแกน อันนี้คือเสร็จแล้วนะผมถ้ามันเสร็จแล้วมันจะขึ้นแบบนี้นะผม Optimize ตรงนี้มันก็จะขึ้นให้ Optimize อีกเพราะว่ามันเสร็จแล้วนะผม แล้วก็พอได้ดีเสร็จแล้วปุ๊บมาได้ C ต่อครับมาได้ C ต่อ แล้วก็เลือก Optimize เหมือนเดิม อันนี้ย้ำนะครับผมถ้าเป็นฮาร์ดดิสก์ธรรมดาเนี่ยถ้ามันนานหน่อยถือว่าเป็นผลดีนะผมเพราะว่ามันจะไปเรียบเรียงไฟล์ต่างๆ ให้มันมีระเบียบมากยิ่งขึ้นนะผมซึ่งผมเคยสอนคลิปนี้ไปแล้วแหละในช่อง YouTube เพื่อนๆสามารถไปค้นหาดูได้ว่า รายละเอียด detail ลงลึกเนี่ยมันเป็นยังไงนะผมเนี่ยถ้ามันเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย stop มันก็จะหายไปมันก็จะขึ้น optimize อีกครั้งหนึ่งถ้าเพื่อนเนี่ยมันยัง run อยู่เนี่ยก็ปล่อยให้มัน run ไปนะผมใครใช้ฮาร์ดดิสก์จานหมุนธรรมดาเนี่ยมันก็จะใช้งานแบบใช้เวลาโคตรนานเลยผมเคยทำให้เครื่องให้ user เนาะเกือบทั้งวันเลยนะผมแต่ผลที่ได้ก็คือเครื่องมันเร็วขึ้นจริงเครื่องมันเร็วขึ้น 80% จริงอันนี้ลองไปทำดูเนาะ ก็ผมก็ขอปิดไปเนาะแล้วก็ไปติ๊กถูกว่าทำแล้ว ใส่สีเขียวว่าทำแล้ว ต่อไป edit graphic edit graphic เรามาที่โฟลเดอร์เนาะมาที่ This PC ครับผม This PC คลิกขวาคลิกขวาแล้วก็เลือก property เลือก property แล้วปุ๊บ ซึ่ง ผมจะบอกให้ว่าหน้าตาของผมเนี่ยอาจจะไม่เหมือนกันนะผมเพราะว่าผมใช้ Windows เวอร์ชัน 20H2 หรือว่า 2009 นะผมมันก็เลยเป็นหน้าตาแบบนี้เนาะถ้าเพื่อนๆใช้เนี่ยคลิกขวาตรงที่ This PC เนี่ยมันก็จะขึ้นอีกหน้าต่างหนึ่งใช่ไหมพอขึ้นอีกหน้าต่างหนึ่งปุ๊บซ้ายมือกับเพื่อนๆเนี่ยจะมีคำว่า Advanced System Setting นะผมจะมีคำว่า Advanced System Setting ซึ่ง Windows เวอร์ชันใหม่ 20H2 เนี่ยก็จะมีคำว่า Advanced Setting อยู่ตรงนี้เนี่ยจะมีคำว่า Advanced ตรงนี้เพื่อนๆก็ลองดูนะว่าลองเอาตัวอักษรไปเปรียบเทียบกันดูว่ามีคำนี้อยู่หรือเปล่าตรงซ้ายมือเนาะถ้าเป็น Windows เวอร์ชันเก่าของผมเนาะ ก็ไปเช็คดูเนาะกดเข้าไปครั้งหนึ่งมันจะขึ้นหน้านี้ขึ้นมาแล้วมาเลือกตรงนี้ครับ Setting ตรงนี้เลย <coughs> Setting ตรงนี้เลย ของเพื่อนเนี่ยอาจจะติ๊กถูกแบบนี้อยู่ ซึ่งมันจะเปิดกราฟิกต่างๆไว้แหละ เราก็ผมแนะนำให้เป็นตรงนี้นะผม adjust for best performance ก็คือไม่ให้มันแสดงกราฟิกอะไรเลย ก็คือมันไม่ได้มีผลต่อการใช้งานอะแค่ปิดตรงนี้มันไม่มีผลต่อการใช้งานเลย แต่ประสิทธิภาพในการใช้งานเนี่ยมันจะทำให้เครื่องเนี่ยทำงานเร็วขึ้นจริง เราติ๊กตรงนี้ปุ๊บกด apply กด apply ปุ๊บก็รอมันสักพักหนึ่งครับผม รอมันdetect แป๊บหนึ่ง พอมัน detect เสร็จแบบมันก็จะให้ขึ้นกดโอเคต่อแล้วกดโอเคไป กดปิดไป ปิดไปแล้วเนาะ เราก็ไปติ๊กถูกนะครับว่าเราทำแล้วทำแล้ว ต่อมาขั้นตอนสุดท้าย Start up Repair ขั้นตอนนี้ผมจะไม่ได้อัดลงหน้าจอนะ เดี๋ยวผมจะไอ้นี่แล้วกันนะ เดี๋ยวผมถ่ายมือถือให้ดูแล้วกันนะ มันจะได้ง่ายเนาะเดี๋ยวผมขอไอ้นี่ไปก่อน
ขั้นตอนสุดท้ายนะผมขอถ่ายเป็นวิดีโอมือถือแล้วกันเนาะพอดี คอมมันอันนี้ไม่ได้นะผมมันอัดหน้าจอไม่ได้ระหว่างการทำงานขั้นตอนการสุดท้ายเนาะแล้วก็มาที่ setting เหมือนเดิมครับ setting ตรงมุมขวาด้านล่างนี้เนาะ เลือก setting ตรงนี้ เข้าไปมันก็จะขึ้นหน้าต่างนี้ขึ้นมาแล้วผมเราขยาย ออก เรามาเลือกคำว่า update and security ตรงนี้นะผม update and security ตรงนี้นะผมอันสุดท้ายนี่เลยเป็นรูปวง เหมือนวงวนไปวนมาเนี่ยผมเลือกไปปุ๊บหาคำว่า recovery ครับผม recovery เนาะเป็นตัวนี้นะผม recovery recovery ตรงนี้ เลือก recovery ปุ๊บ จะมีหน้าต่างนี้โผล่ขึ้นมาครับผม เรามามองที่เมนูของ advanced startup นะผม advanced startup เราก็มาเลือก restart now นะผมกด restart now ไป รอมันบอกว่ากรุณารอสักครู่ ระบบทำการเข้าโหมด recovery นะครับผม ขั้นตอนนี้จะเป็นขั้นตอนการซ่อมแซม Windows นะผม มันจะไปซ่อมแซมไฟล์ Windows ที่เสียหายเนาะ มันก็จะขึ้น Choose Option หน้านี้ขึ้นมานะผม เราก็มาเลือกเป็น Troubleshoot ตรงนี้ครับผม เลือกเสร็จปุ๊บ เลือกเป็น Advanced Option ต่อ เลือกเป็น Startup Repair ตรงนี้ครับผม Startup Repair เนี่ยตรงเนี้ย มันจะแบบเหมือนว่าประมาณว่าเมนู Start เรากดไม่ขึ้นเนี่ยเราสามารถมาทำขั้นตอนนี้ได้เมนู Start เราก็จะกดขึ้นนะครับผมเหมือนเป็นการซ่อมแซม Windows นั่นแหละการซ่อมแซม Windows ว่าไฟล์ Windows ของเราเนี่ยมีอะไรเสียหายหรือเปล่า มันก็จะไปซ่อมแซมเนาะ มันก็บอกกรุณารอสักครู่นะผม ถ้าใครเนี่ยมีรหัสเข้าเครื่องของเครื่องเนี่ย มันจะให้ใส่แอดมินเนาะ มันจะให้ใส่แอดมินเนี่ยตรงเนี้ยของผมเนี่ย มีรหัสเข้าเครื่องไหมมีทีมไหมเนี่ย เป็นโปรไฟล์ของเราเนาะ เวลาเราเข้าเครื่องมันก็จะให้ใส่รหัสนะผม เราก็กดไปครั้งหนึ่งมันก็จะให้เราใส่รหัสที่มีเวลาเราเข้าเครื่องเนาะ อย่างผมเนี่ย ผมใส่ไปแล้วเนาะ แล้วกดไป แล้วกด enter ไป มันก็จะเข้ามาที่ Diagnosing นะผม Diagnosing UPC ก็คือมันกำลังซ่อมแซมไฟล์ Windows อยู่ครับผม พอหน้านี้เสร็จปุ๊บกด shutdown ครับ กด shutdown กด shutdown ไป ทิ้งไว้ประมาณ 10 วิ 10 วิถึง 20 วินะผม ค่อยเปิดขึ้นมา ผมรอให้มันดับสนิทเนาะ ทิ้งไว้ประมาณ 10 วิถึง 20 วิค่อยเปิดขึ้นมา
ตอนนี้เครื่องเราเปิดขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยเนาะหลังจากที่เราทิ้งไว้ประมาณ 10-20 ปีนะผมเปิดขึ้นมาเนี่ยเพื่อนๆลองใช้งานดูเลยว่าเพื่อนๆจะเห็นความแตกต่างระหว่างว่าก่อนหน้านี้การทำงานเนี่ยเคยเปิดโปรแกรมอะไรช้ามันก็จะทำงานได้เร็วขึ้นเคยเปิดโปรแกรมอะไรขึ้นมาเปิดโคมเปิดอะไรช้าเนี่ยมันก็จะทำงานได้เร็วขึ้นดีขึ้นนะผมซึ่งขั้นตอนที่ผมทำต่างๆก่อนหน้านี้ที่ผมทำมาเนี่ย มันเป็นขั้นตอนในการเคลียร์ไฟล์ขยะหรือว่าซ่อมแซมไฟล์ Windows ที่มันเสียหายหรือว่ามีการสะสมของไฟล์ขยะมากเกินไปนั่นคือผลที่ทำให้ Windows ของเราช้าหรือว่าโปรแกรมอะไรต่างๆเนี่ยที่มีอยู่ในเครื่องเนี่ยที่มันไม่จำเป็นเนี่ยเราก็ถอนออกไปซะซึ่งตัวดีเลยก็คือแอนตี้ไวรัสที่มีมาที่แบบของฟรีแบบ Advanced ไม่ได้นี่นะไม่ได้บูลลี่หรืออะไรนะแค่แนะนำไม่ใช่ว่าไม่จำเป็นต้องลงก็ได้เพราะว่า Windows 10 เนี่ยมันมีมาให้อยู่แล้วซึ่งเป็นตัวนี้ซึ่งประสิทธิภาพเนี่ยดีเหมือนกัน ไม่จำเป็นต้องลงเพิ่มก็ได้นะผมเราทำเสร็จแล้วเราก็เขียวหมดแล้วผมสำหรับอันนี้ มันก็เขียวหมดแล้วเนาะ ผมลืมเซฟผมมันก็เลยไม่ได้เขียวเนาะมันก็จะเขียวแบบนี้เราก็ทำเป็น checklist ไปเนาะเราจะได้รู้ว่าเราถึงขั้นตอนไหนแล้วเราจะได้ไม่ลืมนะผมสำหรับใครที่อยากได้ไฟล์เนี่ยก็ทักมาสอบถามในแฟนเพจได้เนาะเดี๋ยวผมจะส่งไฟล์ให้เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวผมจะแนบลิงก์ให้แล้วกันไฟล์เนี่ยเดี๋ยวผมจะแนบลิงก์แปะไว้ที่ใต้คลิปแล้วผมจะแนบลิงก์ใส่ Google Drive แล้วก็แชร์ลิงก์ไปเนาะเพื่อนๆจะได้มาเปิดอ่านได้นะยังไงใครทำได้ผลไม่ได้ผลยังไงเนี่ยก็ทักมาบอกในเพจได้หรือว่าคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะผมจะได้รู้นะว่าสิ่งที่ผมทำไปเนี่ยมันมีประโยชน์จริงหรือเปล่าประมาณนี้นะผมสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะผมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะครับผมใครอยากให้ทำคลิปอะไรเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาที่ด้านล่างใต้คลิปได้เหมือนเดิมนะครับผมสำหรับวันนี้ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ